สบายดีจ้ะพี่น้อง
สบายป้าลุง
ไปไสลูก
ไปหาหน่อไม้
ไปหาหน่อไม้เนาะพี่น้อง หาหน่อไม้แกงเพลจ้ะ มาเบิ่งนำกันเด้อจ้า ว่าสิหมานสิได้พออยู่พอแกงอยู่บ่เนาะ ไปจ้ะพี่น้อง
เออ แม่ มันบ่คือห้วยทางอื่น ห้วยนี้บ่ได้แห้งได้
บ่ นี่จ้ะพี่น้อง มาฮอดห้วยฮอดฮ่องแล้วพี่น้อง ป๊าด แม่น้องตี้ว่าน้ำสิบ่แห้งพี่น้อง คืนมื้อวานนี่พี่น้อง เอ้ย คืนวานนี่ คืนวานนี่ฝนตกแฮงนะ น้ำมันแตกแกงพี่น้องเบิ่งแน่ ใบไม้ใบอันนั้นก็จนว่ามีแต่ขี้ตม ป๊าด ถ้าแม่นมาเก็บจิหล่อนะพี่น้องเอ้ย ส่ำสิได้ ป๊าด พี่น้อง เฮาพะบ่ฮู้เนาะ จนมาแล้วพี่น่ะ น้ำ
เฮาฮู้แม่เอ้ย เฮาฮู้
น้ำห้วยก็แห้งแฮงจ้ะ
เฮาฮู้แม่เอ้ย น้ำแตกแกง
บ่ เบิ่งแน่ ต้นไม้ใบหญ้าจนเป็นเตอไป ป๊าด น้ำ เธอแม่นฮู้เนาะ กบเขียด จิหลอกจิหล่อก็ส่ำสิหนีตาย เพิ่นก็สิขึ้นไปเฮ็ดอยู่โน่นเด้อพี่น้อง บัดนี้ขวยมันก็นะ มันแดดจะสองสามมื้อจะสิมาหาเนาะ มาหาขุดเบิ่งจิหล่อ ป๊าด คันแม่นมาเก็บจิหล่อแล้วส่ำสิได้ ไปน้องติไปหาหน่อไม้ลูก พี่น้อง มาก็กำลังสิขึ้นห้วยก็พอเลยพี่น้อง หน่อไม้ก็ได้ ทรงสีหลายอยู่ดอกจ้ะ กอแรกก็ได้สองหน่อสามหน่อเนาะน้องติ
โอ้ย หักบ่ได้
หักบ่ได้บ่ลูก เอาตัวหักได้นะ โอ้ ป๊าด เสียงน้องตีเพิ่นหักพี่น้อง พอเลยลูก เอาอันเดียวนั่นแหละ ไป ลืมเอาถุงมือมา
หน่อไม้ เอามาเอาหน่อไม้นำกันนะปะลุง
แดงไฟครบ หน่อไม้ก็ได้หลายเนาะน้องติ
โอ้ย มีหอดไข่มดแดงไฟ
หน่อไม้ก็ได้พี่น้อง หลายค่ะ โอ้ย โอ้ย หมดครบ นี่นะ
เห็นบ่ ได้หลาย ฝนก็ตกแฮงๆ เนาะ
โอ้ ไม้ก็ได้อึดบ่อยาก
แม่น ไปยุงก็หลายๆ ปะลุง
หน่อไม้ลายก็เขาเอาพี่น้องเอ้ย
เขาปอกกองไว้เนาะ
แม่น้องตีเขาก็ได้อันหนึ่ง
เขาปอกกองไว้ได้ปะลุง
เจ้าหักเอาเบิดแล้ว
เดี๋ยวเด้อ น้องตีพามาเบิ่งกันเด้อ
ตกเด้อ
เออ ว้า ปลาบ้วน ปลาโคตรบ้วนเลยเด้แม่เอ้ย
หน่อไม้หลายพอสมควรอยู่เด้อพี่น้อง เขาหาแล้วก็ได้ เขาเจ้าหาเขาเจ้าก็เอาบ่เบิดดอกนะ
โดย
มันโป่งคู่มื้อหน่อไม้ก็ได้
อ๋อ น่ะ ต้นแมงแคง น่ะ เห็นบ่แม่ เห็นบ่ปะลุงน่ะ เห็นบ่ใบทองๆ น่ะ
เขาเอาบ่ มีอยู่แมงแคง
มีแล้วเขาหาน เจ้าก็เบิ่งแล้วเขาหานนะ
เป็นตาหลายอยู่เนาะ พี่น้อง หน่อไม้ก็อ่อนๆ ก็มาสองคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้มากับน้องตี หน่อบักยาวๆ เนาะ
แม่ มื้ออื่นไปขุดจิดอแถวนี้บ่ เออ หน่อไม้ไร่ต้นน้อยๆ ก็มี
ที่ควายจิรอก็มีอยู่เนาะ
นะ
ถ้าแม่นถือเสียมมาก็สิได้ฮอดจิรอพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นก็ว่าเห็นฝนตกก็เลยบ่ได้ถือเสียมมา
ย่านมันบ่มีปีน่ะ หลายเลยเนาะ คนจิดอ
หน่อไม้หน่องามๆ พี่น้อง อ่อนๆ นี่ หน่อไม้ไร่ คืออึด
เจ้าว่าคันบ่แม่นหน่อไม้นะ
จ้า หน่อไม้กะสับลาบกัน น้อยแหนงใหญ่ก็มีจ้ะ มีแต่อ่อนๆ ขาวๆ งามๆ เลยจ้ะ มันจะหน่อไม้ยามนี้นะ งามๆ นี่นะ มีแต่แหนงพอดีแกงเนาะ พี่น้อง งามปะจ๊ะ พี่น้อง หน่อไม้ไร่ก็ได้ เขาเจ้าหาเนาะพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยมีหลาย แต่หน่อไม้บงก็พอได้แกงอยู่พี่น้อง หน่อไม้ไร่ก็อยากอึด นี่ สองอันงามงามจ้ะพี่น้อง หน่อใหญ่ๆ ก็สิได้พออยู่พอแกงอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหน่อไม้บงเฮาก็เอาเนาะ หน่อไม้บงก็แกงแซ่บคือกันจ้ะ ไปจ้า ได้พอแกงนี่แหละพี่น้อง ก็สิได้เลาะเมือเลยจ้ะ น้องจ้า นางตีเพิ่นก็สิหักเอาหน่อไม้ไร่เด้อจ้ะ มีแต่หน่อใหญ่
ๆ หน่อใหญ่ๆ มีงามเนาะ
หักเอาไหม
นี่แม่
หักเอาไว้ๆ หมดงามสิครบนะ
ดู เป็นระยะ
เนี่ยพี่น้อง ออกมา ออกมาพี่
แต่แม่ปวกนี่บ่เอาบ่
บ่
เอาหน่อยเนาะ
นี่นะ อันนี้ก็สองอัน
ไป หน่อเดียว
สองอันบักใหญ่จ้ะพี่น้องนี่ หน่อสั้นกับหน่อยาว ปาดเอาไปยัง
งาม
ใส่แต่มีดเท่านั้น
ปะเลยค่ะ
พี่น้อง ขุดลูกลุ่มดีกว่า
เนี่ย
จิ้มได้ไหม จิ้มได้ไหม สิหักไหม หน่อใหญ่ หักส่ำใดส่ำหนึ่งก็บ่อยากหักเนาะพี่น้อง ป๊าด หน่ออวบๆ ใหญ่ๆ เลยจ้ะ
หน่ออวบๆ นะคะ
ไปจ้ะ นี่พี่น้อง หน่อไม้ไร่
หน่อไม้ก็งามๆ หน่อไม้ไร่
แกงแซ่บเด้อพี่น้อง หน่อไม้ไร่
ขาวอยู่เนาะ นั่นนี่
นี่จ้ะ
งาม
งามงาม
เนาะ
ไปจ้า ไปหาต่ออีก หาเลาะเมือเลยเนาะน้องติ
โดย
พี่น้องจ้า ก็สิได้เมือเลยเนาะน้องติ สิได้เลาะเมือแล้ว เลาะเบิ่งแมงแคงก่อนจ้ะ แนมเบิ่งดูลูก ป่าแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง แมงแคงมันมักอยู่ มีต้นจิกต้นฮังเนาะ แคงก็ได้ แต่ว่ามันก็เป็นปีกไปแล้วแหละพี่น้อง เพราะบ่แม่นปีหน้า เพราะมันสิเป็น ฮะ บงหานกิน บ่
แม่ตี้ก็เก็บผักแว่นนะปะลุงเนาะ เอาไปกินกับแกงหน่อไม้แซ่บๆ
เก็บผักแว่นเด้อพี่น้อง ผักแว่นก็งามๆ เลยพี่น้อง อ่อนๆ ฝนตกมา
ปิดบ่แม่ นี่
หลายๆ จ้ะ
แว่นก็งามงาม
มาถ่ายเอาแม่ซะก่อน
นี่ แม่ตี้ก็เก็บผักแว่น กล้องก็อยากเป็นมืดเลยเนาะ
มืดบ่
มันอยู่แดดเนาะ
เออ แสงแดด แสงสะท้อนเนาะ
แสงแดดมันสะท้อนนะปะลุง
เด้อพี่น้อง เฮาก็สิได้เมือได้เนาะบัดนี้ นี่นะ ของอยู่ของกินเฮามื้อนี้ มีหน่อไม้ มีผักพี่น้อง ผักแว่นก็งามงาม ผักเกษตรก็อ่อนๆ จ้ะพี่น้อง นี่ มีแต่หน่อไม้อันไร่หน่อไม้บงเนาะ มีแต่หน่อใหญ่ๆ นี่พี่น้อง ได้พออยู่พอแกงไปจ้ะพี่น้อง เฮาก็สิได้เมือแล้วเนาะ เฮาก็สิขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า
หากติดตามน้องตีน้องต้า และกดไลค์กดแชร์ให้น้องตีน้องต้าแหน่เด้อ
จ้า บ๊ายบาย พี่น้อง บ๊ายบายจ้า